เอาละครับกราบสวัสดีนะครับผม MalakaiCatGame นะครับวันนี้ก็อยู่เกม Blade and Soul นะครับตอนนี้นะครับโอ่งชำระบาปนะครับได้ทำการอัปเดตมาแล้วนะครับพร้อม patch ใหม่ที่มีอะไรที่โคตรมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวิธีทำ quest โอ่งชำระบาปและโอ่งชำระบาปหาจากไหนและไปส่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับนะเราต้องทำการรับ quest ก่อนนะครับ quest นี้นะครับจะอยู่ในตัว J นะครับพอเรากด J ขึ้นมานะครับให้เราไปที่จดหมายเข้านะครับจะมี quest สีม่วงที่เขียนว่าจงไปฝึกวิชาเท้าร่องนภาให้สำเร็จนะครับนะ quest นี้นะครับจะโผล่ขึ้นมาหลังจาก quest ไต่กำแพงแล้วก็จะถึง quest โอ่งชำระบาปนะครับพอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับให้เราทำการกดรับ quest ไปเลยครับพอเรารับ quest มาแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่านะครับตรง quest มันจะเขียนว่าโอ่งชำระบาปนะครับก็คืออันนี้นี่เองนะครับโอ่งชำระบาปนะครับสามารถหาได้จาก Dragon Express นะครับให้ทำการกดตัว I ขึ้นมาแล้วจะมีรูปถุงนะครับเขียนว่า Dragon Express แล้วกดเข้าไปนะครับแล้วมองไปด้านบนนะครับจะมีสัญลักษณ์ลูกศรสวนกันหรือว่าเขียนว่าแลกเปลี่ยนนะครับให้เราทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีโอ่งชำระบาปให้เราแลกนะครับต้องใช้นาริวโก1อันในการแลกนะครับส่วนนาริวโกท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วว่ามันหาจากไหนนะครับมันก็หาได้จากการเอานาริว silver 25 อันมารวมกันนะครับผมว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วเรื่องนี้นะครับส่วนผมนะครับก็ทำการแลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอ่งชำระบาปนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับโอ่งชำระบาปถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีนาริวนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้ใน F5 นะครับมีคนเอามาขายนะครับตอนนี้ราคาก็อยู่ที่10กว่า G นะครับและอนาคตอีกไม่กี่วันราคามันจะตกลงมาประมาณ 8G 5G แน่นอนไม่ต้องรีบนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับพอเรารับ quest แล้วนะครับเรามีโอ่งชำระบาปแล้วนะครับให้เราทำการกดปุ่มตัว M ขึ้นมานะครับเราไปที่สวนสันติภาพนะครับเราไปที่เมืองร้างอาถรรพ์นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมี quest ม่วงอยู่นะครับให้เราทำการ warp ไปเลยนะครับหรือว่าท่านผู้ชมหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมสามารถกด double click ที่ตัว quest ม่วงข้างๆได้เลยนะครับไอแผนที่มุมขวาบนก็จะพาเราไปที่ quest เช่นกันนะครับให้เราทำการ warp ไปที่ใกล้ที่สุดเลยครับ พอเรา warp มาแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมี quest ม่วงอยู่ให้เราวิ่งไปเลยนะครับ พอขึ้นมาด้านบนนะครับท่านผู้ชมจะเห็น NPC ที่ชื่อว่าบอลยางให้เราทำการวิ่งเข้าไปในวงเขียวๆเลยนะครับพอเราวิ่งเข้าไปวงเขียวๆนะครับวงเขียวก็จะหายไปนะครับส่วน quest สีม่วงก็จะเลื่อนไปข้างบนนะครับให้เราทำการวิ่งขึ้นหน้าผาไปเลยครับเมื่อเราขึ้นมาข้างบนนะครับเราก็จะเจอ NPC ที่ชื่อว่าบอลอาร์นะครับนะให้เราทำการวิ่งเข้าไปในวงเขียวๆเลยนะครับพอเราวิ่งขึ้นมานะครับ NPC บอลอาร์นะครับจะวิ่งไต่กำแพงเป็นตัวอย่างให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับเราก็ทำการวิ่งไต่กำแพงตามบอลอาร์ขึ้นไปเลยครับ พอเราขึ้นมาข้างบนนะครับเราก็จะเจอกับ ผู้เฒ่าโชว์นะครับพอเราถึงผู้เฒ่าโชว์แล้วนะครับเราก็ทำการส่ง quest ตามระเบียบนะครับ quest นี้นะครับเราจะได้ skill วิชาเท้าร่องนภาขั้น 3 มาเป็นรางวัลนะครับเมื่อเราทำ quest สำเร็จนะครับนะเราได้ skill มานะครับนะหลอด stamina หรือว่าหลอดเขียวของเรานะครับจะเพิ่มจาก 15,000 เป็น 20,000 เลยนะครับจะทำให้เราสามารถกดวิ่งเร็วได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆที่กำลังงงกับ quest นี้นะครับน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะครับนะยังไงวันนี้ผม MalakaiCatGame นะครับต้องไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe ช่อง MalakaiCatGame นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามไลฟ์ช่วง2ทุ่มของบางวันด้วยนะครับสามารถติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ Facebook MalakaiCatGame เลยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีใน patch ใหม่นะครับบ๊ายบาย